ถ้ามีคนให้ยาเสพติด คุณจะรับหรือไม่รับ และคุณคิดว่าการตัดสินใจนี้จะมีผลกับชีวิตอย่างไร คุณจะยังสามารถใช้ชีวิตในแบบเดิมๆต่อไป หรืออยู่บนเส้นทางที่ไม่อาจย้อนกลับได้อีกเลย คุณอาจพบความสุขกับสิ่งรอบตัว หรืออาจเป็นเพียงความมืดมนและว่างเปล่า คุณอาจได้รับรอยยิ้มจากเพื่อนร่วมทาง หรือทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ที่ว่างที่เคยเป็นของคุณก็อาจจะไม่มีคุณอีกต่อไป และกว่าที่จะเข้าใจความหมายและเห็นคุณค่าของชีวิต ยาเสพติดก็อาจพาเราไปอยู่บนเส้นทางที่ไม่อาจหวนกลับ ผมรู้สึกภูมิใจที่วันนั้นผมเลือกเส้นทางที่ถูกต้องให้กับตัวเอง ผมได้รับภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติดจากการเรียนและการทำกิจกรรมในโรงเรียน มันทำให้ผมเห็นคุณค่าในตัวเอง และถ้าคุณมีโอกาสเลือก คุณจะเลือกแบบเดียวกันกับผมไหมครับ